I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lauriel ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Lauriel ของผมเองนะ อ่าก็กดมากับกิลด้วยนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับวันนี้ ก็มาใน rank ประมาณ ห้าสิบ ดาวด้วยนะครับ เป็น rank Supreme นะครับ ค่อนข้างที่จะตึงนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีการ call เกมด้วยนะครับ โอเค มาครับก็จะมาพาดูการเดินเกมของผมไปพร้อมๆกันเลยนะสำหรับ Lauriel นะ มีคนเคยขอมาอยู่นะครับ อ่า Lauriel เนี่ย เล่นใน rank Supreme ประมาณไหนนะครับ กดห้ามันก็ค่อนข้างที่จะตึงนะ ผมว่านะ เพราะว่าฝั่งเขาก็กดห้าเหมือนกันนะครับ ยังไงจังหวะนี้ตอดไปนะครับ โอเค สไลด์ปุ๊บปุ๊บ ค่อนข้างที่จะเจ็บนะครับ นาคอส ช็อตนี้โจ๊กเกอร์เขาแหลมนะครับ flicker ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เขามี heal จากอลิสนะครับ ทำให้เขารอดไปได้นะ ช็อตนี้ ปุ๊บปุ๊บ ยังไง พยายามใช้ skill ให้โดนตลอดนะครับ Lauriel นะ มันจะติด stack นะครับ โอเค ตายนะ เพราะว่าเขาอยู่ชิดกันนะครับ มันระเบิดเป็นวงกว้างนะ จังหวะนี้เปิด ulti สวยได้สองคนนะครับ เอาละครับ ตัดมาช็อตนี้กันเลยนะ แต่ยังไงตอนนี้ฝั่งเราเอ่อโดนแบบ fight หนักอยู่นะ เราตายไปสองคนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้านาคอสเขาฝืนเนี่ยเขาอาจจะตายนะครับ อ้าว โดดอย่างนี้ จังหวะนี้ตายไปดีนาคอส ฉีกเลย รับหน่อย รับหน่อย กำลังมีคนมารับ <laughs> เยอะเยอะอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น เอามาหน่อย ได้ปะสวย ได้นะครับ คือถือว่าทำค่อนข้างดีนะช็อตนี้ สกอร์ก็ค่อนข้างสูสีนะครับ ตึงๆเลย เอาโจ๊กเกอร์ โอ้โห โดนบั้งไฟ เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะ เมื่อกี้ก็เน็ตหลุดนะครับ ถือว่าเออพลาดไปก็ได้นะครับ ถือว่าพลาดนะ เน็ตหลุดนะครับ ไม่เกี่ยวกับพลาดหรอก คือมันเน็ตหลุดอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็พยายามโซนให้บัตเอามังกรไปนะครับ แต่ช็อตนี้ยังไงเปิด skill มาดิ โจ๊กเกอร์ โอ้โห โดนแปรระเบิด โอ้ย flicker ไม่ทัน น่าจะแห้งครับ ตาย ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะ คือเขา flicker นะครับ ตามไม่ทันนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ผมก็ลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับทุกคน จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปรับ wave lane ก่อนนะช็อตนี้ ค่อนข้างที่จะตึง เลนบนมีประเด็น ไหวไหมนะเลนบนอะ เดี๋ยวพยายามไปเติมเพื่อนก่อนนะครับ ลิกเตอร์ทำค่อนข้างดีเลย เกมนี้นะ ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ ลิกเตอร์เรา โอ้โห โดน poke ลิเลียก็ป่วนอยู่นะตัวเนี้ย ผมจะขึ้นเป็นทางด้านทอยมาก่อนเลยนะครับ ช่วงต้นเกมนะ ต่อจาก Phoenix Tear นะครับ เป็นเซต item กึ่งๆนะ เราจะได้แบบแก้ลิเลียด้วยนะครับ เพราะว่าลิเลียเนี่ยมัน poke แรงมากเลยนะ ซึ่งการ poke ของมันเนี่ยทำให้ Lauriel เนี่ยเล่น fight ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าเลือดเราน้อยนะครับ ยังไงบิงมานาคอส โอ้โห ไม่ได้ด้วย หลบได้ มาดิ โดนใบ อื้อหือ เห็นปะ ขนาดไม่มีทอยนะเนี่ย โดน poke เนี่ยจะตายนะครับ ขนาดมีทอยยังเอาไม่อยู่นะครับ สำหรับลิเลียนะ เลยจำเป็นต้องออกนะครับ เกมนี้ก็เอา rune มาเป็นทางด้านเดโซสิบ สปิริตสิบ แล้วก็ห้า พูริตี้ แล้วก็ ห้า ซีเคทด้วยนะครับ เป็น rune ที่ผมคิดเองเลยนะ rune นี้ แต่ช็อตนี้ยังไง มีแช่แข็ง รับหน่อย เฮลมี เฮลมี flicker โยกมาดิ ยังได้อยู่นะ สวย เอาหน่อย เอาหน่อย ลำอยู่ ลำอยู่ มา poke อะไร มาจะ มาจง สวย ถือว่ารับสวยเลย ทีมเรา ป่าเราก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ เกมนี้ ก็สามารถมาสมัคร test guild ได้นะครับ ตอนนี้คือขยายกิลแล้วนะครับ จาก ยี่สิบ คนเป็นรับได้ ยี่สิบห้า คนแล้วนะ อ่า แล้วก็ TikTok นะครับ มีช่องทางติดตามอีกช่องหนึ่งนะ แล้วก็เพจนะครับ เยอะมาก สามารถมาสมัครกันได้ครับในลิงก์ Discord ของผมเองนะ ค่อนข้างที่จะป่วนเลย ถ้ามี Phoenix Tear เราก็จะเล่นเดินเกมค่อนข้างง่าย เพราะว่ามีเลือดแล้วก็ mana ฟื้นฟูตลอดนะครับ ช่วง level up นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นทางด้านอัลโกนี่เลยนะครับ เอามากันโจ๊กเกอร์นิดนึงนะ ยังไงโจ๊กเกอร์เสีย ulti แล้ว เอาดิ ปึ๊บปึ๊บติด stack มาดิหมดทุกอย่างแล้ว หมดทั้ง flicker หมดทั้ง ulti ตายไปซะสองร้อยบาทฉันขอนะ ป้อมล่างน่าจะเสียปะเนี่ย ไปเอาล่างก่อนนะ การล่างก่อนนะครับทุกคน สกอร์เราเดินเกมมาค่อนข้างดีเลย ห้าสามหนึ่ง นะครับ ถึงจะเน็ตหลุดไปคิวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เกี่ยงนะครับเกมนี้ ช่วงนี้ก็จะลง Lauriel บ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากเร่งให้ YouTube เนี่ยมันผ่านกฎ อ่า ไวๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นตัวอื่นทีหลังนะ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เมื่อผ่านกฎแล้วนะ โอเค เหมือนที่ผมบอกไว้นั่นแหละครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ก็จะมีเสื้อมาจำหน่ายนะครับทุกคน อ่า เป็นเสื้อของกิลนะครับ หรือว่าสั่งทำก็ได้นะจากผมนะ อืม ตายไปหมดเลย Triple Kill แต่เราช่วยไม่ได้นะ ช็อตเมื่อกี้ เขาโดนป้อมยิงนะครับ เอ้า มาดิลิเลีย บิงหลบไปหนึ่งที flicker ด้วยนะ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับ มาต่อกันเลยนะ ช็อตนี้ผมก็จะมาเอามังกรกับทีมนะครับ หรือกับน้องๆของเรานั่นเองนะ ยังไง อยากจะได้มากๆ เดี๋ยวพยายามเรียกบัสมาก่อนนะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยมันด้อมๆมองๆแถวนี้นะ เดี๋ยวผมจะโซนไล่เขาออกนะครับ เรียกเรียกบัสก่อน ช็อตนี้ รอรอบัสเขามาก่อนนะ พยายามแบบเลี้ยง เอ่อ เลือดมังกรไว้ให้เยอะๆนะครับ ถ้าไม่งั้นมันโดดมาลาดได้นะนาคอส มา จะเข้าไปเหรอ นาคอสไม่ให้เข้าหรอก เอาเอาเอาเสีย skill โดดนะ โดนลำนะ โดนลำนะ เราพยายามรอ เอ่อ รอให้เขาใช้ skill ก่อนนะครับ สำหรับการที่จะฆ่านาคอสนะ ถ้ามันใช้ skill ไปแล้วเนี่ย skill หนึ่ง skill สองไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเป้านิ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหม ซึ่งมันจะไม่ค่อยมี skill โดดออกนะครับ ก็ cooldown ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ แต่มันก็นานพอให้เราฆ่า สามสี่วิก็ช่างมันก็นานพอให้เราฆ่านะครับ ยังไงบิงใส่เลยโจ๊กเกอร์ โดนแปะระเบิด เจ็บหนัก ยังหลบกระสุนได้อยู่นะ ไอริโชว์โหดเอาหน่อย น้องชาย โอเค ทำดีครับ ทำดี ก็ไม่เลวนะทีมเราเกมนี้ อื้อหือ โดนโป๊กไปเจ็บๆจุกๆ ได้ป่ะโซโล่ฟอร์เรน เดี๋ยวเราพยายามไปซ้อนน้องเขาก่อนนะครับ มา flicker มาจังหวะนี้ยังไงเปิด ulti หลบไปในพุ่ม ไม่โดน โอ้โหลิเลีย flicker โอ้โห ขวาดตายเลย เมื่อกี้คือลิเลียมัน poke โดนสองคนนะครับ แล้วมันติด เอ่อ stack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เลยโดนเกาทีเดียวตายเลยนะ ขนาดมีทอยนะครับทุกคน คิดดูมันเกาทีเดียวตายอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมพยายามทำ wave ล่างก่อนนะครับ จะได้บีบศัตรูแบบหลายๆเลนเลยนะครับ เขาจะได้ตั้งตัวยากนะ บอกให้น้องเขาไปทำสามเลนเลยนะครับ เขาก็จะเลือกเลือกกันป้อมไม่ได้นะ ว่าจะกันป้อมไหนนะ เสีย ulti ไป ลิกเตอร์เฟิร์สเลยเหรอ ตีป้อมก่อน หลบ หลบป้อมไม่ได้ ไม่เป็นไร ทำ wave ขึ้นไปก่อนครับทุกคน จินนี่จ้าจินนี่จ๋า ยังไงนาคอสพุ่งมาโดนโป๊กจะตายแล้ว ขอกลับก่อนนะใจเย็นนะ ขอกลับก่อนนะครับ เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะช็อตเมื่อกี้ขึ้นบ้านไม่ได้นะครับโดนต่อจนจะตายนะเลยต้องกลับนะ ลิกเตอร์ออกมาได้ปะรับลิกเตอร์รับลิกเตอร์ มาดิลิเลียโอ้โหโดนโป๊ก ยังได้อยู่โอ้ยโอ้ยเจ็บสวย ไอรีรับสวยครับ ได้นะเดี๋ยวผมไปทำ wave บนรอนะครับ วิ่งติดขื่อเฉย ทำ wave บนก่อนใจเย็นๆ creep เยอะเราก็จะได้ถ้า stack ครบเนี่ยเรามันก็จะเป็น true damage นะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้เรานะ หรือว่าฟื้นฟู เอช พี นั่นเองนะครับเห็นปะเลือดเด้งสองร้อย ใช้ได้เลยแต่ลิเลียมันมาแล้ววะแต่ผมต้องกลับก่อนนะครับ มา ต่อกันเลยนะ เอา dark ตัวนี้น่าจะขึ้นบ้านได้นะครับแต่ช็อตนี้ยังไงเอลซุอือหือดักป่าดักป่าช็อตกันคมๆตายไปเลยโจ๊กเกอร์ โดนแบบนี้ทีมเขาก็เล่นยากอยู่นะครับ โดนกดดันยับเลยนะเกมนี้ฝั่งเขานะ นาคอสยิ่งไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยโดนพวกผมป่วนนะครับ ทำ wave สามเลนเลย เราจะได้ขึ้นบ้านพร้อมๆกันนะครับพร้อมกดดันเข้าไปด้วยนะอลิสก็น่ารำคาญอยู่นะเกมนี้ เดี๋ยวผมรอรับ wave บนนะครับจะได้แบบสามเลนมันจะได้ดันเข้าพร้อมกันนะ มันจะได้กดดันศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนะครับแบบบีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ บีบทรมานศัตรู เห็นปะมันจะเข้าสามเลนเลยนะยังไงนาคอนน่าจะแตกนะครับตาย โดนลิกเตอร์โซโล่ไปนะ เนี่ยเราก็จะ เอ่อถึงจังหวะ fight ของเราแล้ว เรามีแช่แข็งด้วยนะ ยังไงเราก็ fight ชนะนะครับ จังหวะเราเยอะกว่าอยู่แล้วนะ แล้วก็จำนวนคนนะครับ เดี๋ยว ฟิกเกอร์มาดิเปิดลำกดแช่แข็ง แช่แข็งหลบ มาตีบ้านเลย เดี๋ยวลำลิเลียกับอลิสให้โดนใบโอ้โดนทุกสิ่งทุกอย่าง มีหมดเลยเนาะปึ๊บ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 โดน stack ระเบิดตีป้อมตีป้อม เอาละครับก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ
Yeah, yeah, let's go.
อ่าเกมนี้ผมก็ได้เป็นที่สองนะครับ ส่วน เอ็ม วี พี ก็ยกไปทางด้านเอลสุนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
Yeah, I ain't taking a backseat.